I want ecstasy.
ในประเทศไม่พอตอนนี้โกอินเตอร์ถึงประเทศเกาหลีดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้น้องดาต้าของเรานะครับและสาวน้อย young model ของเราจะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้อ้อนก็จะมาเล่นเกมแก๊งจะตายแก๊งแก๊งจะตายเออช่างมันนะคะก็
พาทุกๆท่านนะครับ
นี่ channel ใหม่อ้อนอ้อนไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็เลย
ก้าวข้ามดินแดนดินแดนหนึ่งซึ่งซึ่งเต็มไปด้วยความฝัน
เอฟ ซี ทีวีไปเลยแล้วมันก็เปลี่ยนชื่อ channel ไม่ได้ก็ปล่อยมัน
และจินตนาการในยามค่ำคืน
เราจะมา
กับโชว์ที่มีชื่อว่า
พาไปหาขับเล่น หาขับเล่นป่วนทั่วเมือง
Midnight
<laughs>
Garden
ก็อย่าลืมติดตาม channel ใหม่ของอ้อนด้วยนะ อือหือ โอ้ เราจะพาไป หาขับหนีตำรวจสี่ดาวกัน เอ้ยห้าดาวกันเลยดีกว่า เอาคันไปหาคันดีๆก่อน อ้อนจะแบบเป็นคนที่ขับรถกากมาก <laughs> บอกเลยเป็นคนที่ขับรถกากมาก ไอ้คันนี้ก็ได้ เออหยุดหยุดหยุด นี่คือการปล้น เอาขึ้นดิ เออ ปิดเพลงไป เราจะพาไปอย่างแบบดีๆเลย ไปแบบดีๆ เราจะเป็นคนดี เป็นคนที่ขับกากมากรถอย่างเงี้ย หลบไป <laughs> ยาเอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ บังอีกรถ อืม ไปเลย ไปเร็วเร็ว โอ้มองไม่เห็นทางแล้ว มองไม่น่าเพิ่มเสียงเลย ถ้าเสียงเกมดังเกินไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะไม่รู้ <laughs> ตอนนี้ชนให้มันตอนนี้รีบ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่ามาห้าดาว แน่ๆก็ตาย <laughs> ลงไป นู่นไง เราจะไปแบบเถื่อนๆกันเลย ทุยไม่เถื่อนหรอก โอ้ ทางถนนมีที่ขับดีๆไม่ขับ นี่ที่นี่ เดี๋ยวจะเข้าไปเลยเรือ กลัวอะไร เข้าไปครับ มาเลยเร็ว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  แล้วก็หนี ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า โอ้เสียงเครื่องบินมาแล้ว ว่าขับซิกแซกก็ขับซิกแซก เดี๋ยวโดน ชิบหาย โอ้ตามมาด้วย ไอชิบหาย
ว้าว
ขอบคุณน้องดาซ่าดารันชลัตนะครับ และก็สาวน้อยผู้เข้าประกวดยังโมเดล สองพันสิบหก ของเราด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ
อันนี้ชนให้มั่ว
อันนี้แค่เป็นสาวน้อยแค่ สิบสอง คนเท่านั้น
ครับ
ช่วงหน้ายังมีอีก สอง คนนะครับ ผมจะบอกว่าโชว์อลังการมาก
สุดยอด
จะเป็นยังไงนั้นพักสักครู่แล้วกลับมาใหม่ช่วงหน้ากับยังโมเดล สองพันสิบหก
วนอยู่อย่างเงี้ยแหละไม่ไปไหนแล้ว ลบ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 
ปกปิดรอย ปกป้องแดด ลองทางลาซี่ใหม่ Biore ยู วี ซี ซี Milk ช่วยปกปิดเนียน ปกป้องสูง ทางลาดเมคอัพผิวสวย ทนแดด เมคอัพหมดจดด้วยโฟม Biore ทู in วัน ล้างเดียวหลอดเดียวจบ
ผิวบอบบางส่วนนั้นต้องดูแลอย่างอ่อนโยน ด้วย Laurier Super Gentle Plus สัมผัสผิวแค่หนึ่งในสามเสียดสีน้อยกว่า ช่วยลดการระคายเคืองของผิว ลองสิคะ แล้วจะไม่เปลี่ยนใจ
จะรอดอยู่แล้วว้าย
ถ้าเธอจริงใจ อยากให้ฉันสุขใจ เธอต้องไปแต่งงานกับใครสักคน
ชิบหายข้างหน้าก็มี
เอาเรือไปจำนอง
แต่เรือนหลังนี้เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของเรา
แล้วไม่ต้องมายุ่งเรื่องของกู ต่อไปนี้กูไม่นับญาติกับมึง
ปานขอเถอะค่ะ กรุณาอย่าก้าวล่วงถึงคุณย่าทวดเลย งั้นแกก็บอกฉันมา ว่าแกไปทำอะไรที่ไหนมา
ฉันยังไม่รู้จักชื่อเธอ กระผม นายทันพันธ์ครับ
หายแล้วรอดได้เอ้ยรอดได้
Biore Pore Pack ผู้ได้รับตำแหน่ง Young Model สองพันสิบหก จะได้รับ
ในสุดแล้วก็กว่าจะรอดจากพวกตำรวจได้เออ
ทุนการศึกษาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท พร้อมรางวัลจากผู้สนับสนุน gift set จาก
เราตั้งหลักอะไรอย่างเงี้ย
Biore Pore Pack โทรศัพท์มือถือพร้อมตุ๊กตาอุ่นใจจาก เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced
อ่าเราก็รอดได้
ชุดเครื่องประดับจาก Symphony
อย่างง่ายดาย
ตัดแต่งทรงผมฟรีตลอดปีจาก
กว่าจะรอดได้แม่งหืม
Chic Club Hair Studio ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางชีเน่
บางคนก็แป๊บเดียวก็รอดแล้ว
รองชนะเลิศสองคนจะได้รับ ทุนการศึกษาคนละ ห้าหมื่น บาทพร้อมรางวัลจากผู้สนับสนุน
ก็ออนคือออนเล่นกากไงเกมนี้ไม่ค่อยได้เล่น
gift set จาก Biore Pore Pack
เล่นไม่เป็นด้วยซ้ำ
โทรศัพท์มือถือพร้อมตุ๊กตาอุ่นใจจาก เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced ชุดเครื่องประดับจาก Symphony ตัดแต่งทรงผมฟรีตลอดปีจาก Chic Club Hair Studio ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางชีเน่
เราจะขี่คันนี้ให้ระเบิดกันไปเลยเดี๋ยว
ของรางวัลสำหรับตำแหน่งพิเศษ ผิวสวยใสสุขภาพดี by Biore จะได้รับ ทุนการศึกษา สองหมื่น บาท gift set จาก Biore Pore Pack
น่าไม่ระเบิดใช่ ไหม
Social Young Award จะได้รับ gift set จาก Biore Pore Pack โทรศัพท์มือถือพร้อมตุ๊กตาอุ่นใจจาก เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced ชุดเครื่องประดับจาก Symphony ตัดแต่งทรงผมฟรีตลอดปีจาก Chic Club Hair Studio
อ้าว
ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางชีเน่
กลับมาแล้วนะครับกับการประกวด
ตุ่ม
Young Model สองพันสิบหก นะฮะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ น้องๆที่เข้าประกวดในปีนี้เนี่ยมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจทั้ง
โอเคก็ต้องขอจบคลิปที่เท่านี้นะบ๊ายบาย จุจุ
Back, back from the dead.